เลยมีโอกาสดีๆทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะครับ อันนี้รถเพิ่งรับมาเมื่อกี้เลยครับ ลูกค้ารถมาทิ้งไว้ให้ครับ นี่ครับ กดสัญญาณมานะครับ สัญญาณตรงนี้มานะครับ ลูกกุญแจขึ้นนะครับ แต่ไม่มีเสียงดังแต๊กของโซลีนอยด์สวิตช์กุญแจนะครับ เลยไม่สามารถที่จะเปิดกุญแจได้นะครับ กดสัญญาณมานะครับ รถคันนี้มาให้ผมโหลดโช้คหน้า แล้วก็แก้การเปิดสวิตช์กุญแจไม่ได้นะครับ แล้วก็ ไฟเบรกหลังเขาไม่ติดข้าง ผมดูนะครับเป็นที่อะไรนะครับ จะเป็นที่โซลีนอยด์แล้วครับ มันไม่ดังแต๊กครับ ถ้าปกติแล้วเวลาเรากดเนี่ยมันจะดังอย่างนี้ครับ ดังอย่างนี้นะครับ แล้วถึงจะหมุนสวิตช์กุญแจได้นะครับ แต่คันนี้นะครับ ไม่มีเลยครับ แต่ไฟลูกกุญแจขึ้นนะครับ แต่โซลีนอยด์ไม่ทำงาน เลยเปิดไม่ได้ครับ น่าจะเจอแล้วนะครับ เนี่ยหนูกัดสายไฟนะครับ เดี๋ยวลองจำสายดูครับ <coughs> ผมก็สวิตช์มาจะมาลองเสียบมาถอดไปถอดมาอ้าวดึงมา สายไฟขาดแต่รอยตีนหนูเยอะอยู่นะครับ รอยตีนหนูขึ้นรถค่อนข้างเยอะอยู่ รถก็น่าจะจอดทิ้งนานเลยครับ ตัดสายไฟหมดเลยครับ เรียบร้อยครับ สาเหตุเกิดจากหนูกัดสายไฟนะครับ อันนี้เราก็ทำการปักกีแล้วก็ต่อสายไฟไปแล้วนะครับ กลับมาใช้งานได้ปกติครับ หลายคนบางคนทักมานะครับ แบบว่าเปิดสวิตช์กุญแจไม่ได้ ต้องใช้งบเท่าไหร่ จริงๆแล้วมันเกิดได้จากหลายสาเหตุนะครับ อันนี้ก็อย่างเช่นอันนี้ก็หนูกัดสายไฟ บางทีสายไฟขาดในฟิวขาดมั่ง กุญแจพังมั่งผมก็เลยให้คำตอบไม่ได้ครับว่ามันเท่าไหร่ครับ ร้านอยู่ลำลูกกาคลอง2นะครับ ขอบคุณครับ เบื้องต้นก็ไฟเบรกหลังก็ไม่ติดนะครับ นี่ก็หนูกัดสายไฟนะครับ นะครับ กัดสายไฟขาดนะครับ ไฟเบรกหลังไม่ติด แล้วลูกค้าก็ต่อด้วยรีแม็กครับ ตอนนี้กล่องเอาไปทำนะครับ